เตียวหุยไม่ใช่แค่นักรบเลือดร้อนผู้ซื่อสัตย์ แต่คือบทเรียนที่มีชีวิตเกี่ยวกับอารมณ์พลังและความสัมพันธ์ ข้อคิดจากเตียวหุย หนึ่ง. ซื่อสัตย์คือพลังแต่ไม่ควรให้อารมณ์คุมมัน เตียวหุยเป็นคนที่ภักดีสุดใจต่อเล่าปี่และกวนอู แต่บ่อยครั้งเขาปล่อยให้อารมณ์พังทุกอย่างที่เขาปกป้องไว้ บทเรียน ความซื่อสัตย์เป็นคุณค่าที่สูงมาก แต่อารมณ์รุนแรงสามารถทำลายความดีได้เพียงพริบตา จงเป็นคนจริงใจแต่ต้องมีสติเป็นเกราะป้องกัน สอง. คำพูดแรงๆหนึ่งครั้งอาจพาคนดีๆหายไปตลอดกาล เตียวหุยเคยด่าว่าทหารของตัวเอง จนลูกน้องทรยศและฆ่าเขาเอง บทเรียน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือลูกพี่ ถ้าใช้คำพูดไม่เป็น คนที่เคยยอมตายเพื่อคุณจะหันหลังให้คุณในวันเดียว สาม. ความกล้าคือพลังแต่ความบ้าคลั่งคือจุดจบ เตียวหุยคือคนที่ศัตรูกลัวในสนามรบ แต่ในยามสงบเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ และสุดท้ายพังเพราะความมุทะลุ บทเรียน จงแยกให้ออกระหว่างกล้ากับขาดสติ ความกล้าคือการลุยเมื่อถึงเวลา ความโง่คือการลุยโดยไม่มองเวลาเลย สี่. พลังของนักรบไม่ใช่แค่แรงแขน แต่คือน้ำหนักของคำพูด เตียวหุยทำให้คนกลัวเพราะเสียง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่มีคนเคียงข้าง เพราะใจของเขาหลุดง่ายเกินไป บทเรียน อย่าคิดว่าเสียงดังคือพลัง คนที่ควบคุมเสียงได้คือคนที่ควบคุมใจคนอื่นได้ยิ่งกว่า ห้า. คนที่รักมากมักเจ็บมาก ถ้าไม่มีวุฒิภาวะพอจะรักอย่างถูกทาง เตียวหุยรักพี่น้องเหมือนชีวิต แต่เพราะรักแบบร้อนแรงหวังแบบไม่เผื่อใจ เขาจึงเสียใจยิ่งกว่าใครเมื่อกวนอูตาย บทเรียน จงรักด้วยความจริงใจ แต่ต้องรู้ว่าทุกคนมีจังหวะของตัวเอง อย่าหวังให้ใครเป็นในแบบที่เราคาด